ด้วยคำว่าเรา
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่น้ำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันอยากเจ้าไว้วันสันเด เด ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้ ดอกกระเซ้าเมื่อยบอกแค่เรื่องใดบอกเคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไฟ ให้คนเขายอม
กระดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นสุดลมหายใจ
น้องก็คือกันสิฮักแต่อายบ่ยอมมีไผตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ สิมีอาย คนเดี
เก็บความรู้สึกดีๆแล้วก็ภาพประทับใจ
ยว
ทะเลดาวจากบ้านโพนแพงไลฟ์สดให้ชมทั่วโลกนะครับเปิดแฟลชแล้วยกสูงๆตอนนี้กำลังบันทึกภาพอยู่นะครับ สวยมากเลยครับ
ปล่อยไฟ
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่น้ำกันปัญหาเข้ามาร้อยพันอยากเจ้าไว้วันสันเด เด ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้ ดอกกระเซ้าเมื่อยบอกแค่เรื่องใดบอกเคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไป ให้คนเขายอม
กระดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นสุดลมหายใจ
น้องก็คือกันสิฮักแต่อายบ่ยอมมีไผตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีเจ้าผู้เดียว
อายก็คือกันสิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีไผ
ตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญา
ตั้งแต่มือพอจนฮอดมือตาย สัญญาจากใจ
จากใจ สิมี
สิมี เจ้าคนเดี
เจ้า เดียว
ยว เสียงปรบมือครับปรบมือให้กำลังใจแน่ ผิดพลาดวันใดขออภัยหลายๆครับอยากให้พี่น้องมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมีความสุขหลายๆกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องได้เกี่ยวเขาไปนอทั้งนครพนม
ค่ะ
ได้กินข้าวไหม้แล้วมื่อนี้แม่ก็เอาข้าวไหม้มาฝากหลาย
แมนค่ะ
นะครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆไกลไกลบอนใดพี่น้องสามารถให้กำลังใจได้นะฮะพี่น้องแฟนคลับทั้งไลฟ์สดนะฮะมือนี้ก็บ่ต้องนอนเด้อสอดแจงไปน้ำกันติดตามคิวงานการแสดงของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับหรือพี่น้องสิเป็นบุญเป็นงานกำลังมองหามหรสพอย่าลืมคิดฮอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยยังรับงานราคาเก่านะฮะแมนค่าน้ำมันแพงค่าแห้งสูงเศรษฐกิจบ่ดีหมอลำใจเกินร้อย